สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอัญญาบอนสีอีกเช่นเคย ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกสิบหก ในการแบ่งปันลูกไม้สวยๆ ให้กันไปในราคาเบาๆที่ สามสิบห้า บาท สาม กระถาง หนึ่งร้อย บาท อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เราจะทำการแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ในโซนบริเวณพื้นที่เดียวกัน คือโซนภาคอีสาน จะทำการรอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน หากเป็นโซนต่างพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง หรือว่าภาคใต้ รบกวนคุณลูกค้ารอต้นไม้ สองถึงสาม วัน ลูกไม้ชุดที่เราถ่ายคลิปในวันนี้ ขออนุญาตทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เนื่องจากว่า พี่บน นะคะ เขาจะปิดทำการในช่วงวันวันอาทิตย์ หากทำการจัดส่งไปกลัวต้นไม้ของคุณลูกค้าไปค้างที่ขนส่ง ยิ่งจะเพิ่มระยะเวลาในส่วนของการขนส่งมากยิ่งขึ้นนะที่เห็นอยู่บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกไม้ในหลายๆชนิดนะคะ ที่กำลังรอลงกระถางสี่นิ้ว ลูกไม้ก็คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ ในส่วนของค่าจัดส่งก็เช่นเคยในทุกๆ อี พี กรณีโอน เหมาเหมากี่กระถางก็ ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เหมาเหมากี่กระถางก็ เจ็ดสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม เราไปดูต้นไม้ที่ทางคุณพ่อค้าคัดไว้ให้กันเลยจ้า กระถางนี้หมายเลขหนึ่งจ้า ทุกต้นอยู่ในกระถางสี่นิ้ว กระถางนี้หมายเลขสองจ้าลูกไม้หมายเลขสามจ้ะ กระถางนี้ลูกไม้หมายเลขสี่จ้ะ หมายเลขห้าค่ะ กระถางนี้หมายเลขหกจ้า ลูกไม้คือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดยังไม่มีชื่อนะคะกระถางนี้หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดจ้า หมายเลขเก้าค่ะ กระถางนี้หมายเลขสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สิบสองจ้า ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่มนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ชอบกระถางไหนหมายเลขไหน จดชื่อแล้วก็โทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้งไลน์สามารถทักทายพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสี่จ้า ให้ไปในราคาเพียง สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย บาท คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อเป็นชุด สาม กระถางลงปลูกในกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เด็กๆเติบโตแข็งแรง รากเดินดีทะลุก้นกระถางแล้ว กระถางนี้หมายเลขที่สิบห้าจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบหกค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สิบแปดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบจ้า หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้ะ หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้า หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ กรณีขนส่งนะคะ ใบล่างอาจมีเหี่ยวเฉาช้ำน้ำเนาะ คุณลูกค้ารับต้นไม้ไปแล้วไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ สามารถดึงทิ้งไปได้เลย เป็นธรรมชาติของต้นไม้ เดี๋ยวเขาทิ้งใบเก่า เดี๋ยวเขาก็ผลิใบใหม่ออกมาค่ะ ลูกไม้ สามสิบห้า บาท หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจ้า หมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้า หมายเลขที่สามสิบค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเอ็ดจ้า ก็ความด่างความป้ายนะคะ ลักษณะเฉดสีทรงใบ ชอบใบแบบไหน ชอบพุ่มแบบไหน สีแบบไหน จดเบอร์แล้วก็โทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้าได้เลย หมายเลขที่สามสิบสองจ้า หมายเลขที่สามสิบสามค่ะ หมายเลขที่สามสิบสี่จ้ะ หมายเลขที่สามสิบห้าจ้า บางกระถางก็จะมีหลายๆต้นนะคะ เนื่องจากว่าลูกไม้เป็นไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด บางครั้งขึ้นมากี่ต้น ขึ้นมาแบบไหน งอกมาแบบไหน เราก็จัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งแบบนั้นเลย ไม่ได้ทำการแยกเด็กๆออกจากกันนะคะ ลูกไม้ สามสิบห้าบาท สามกระถาง หนึ่งร้อยบาท หมายเลขที่สามสิบห้าจ้ะ หมายเลขที่สามสิบหกค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเจ็ดจ้า ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้ว หมายเลขที่สามสิบแปดจ้ะ ชอบโทนไหนทรงใบแบบไหนทรงพุ่มแบบไหนก็รีบโทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้าได้เลยจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเก้าจ้ะ หมายเลขที่สี่สิบจ้ะ แม่ค้าขออธิบายเรื่องไม้เมล็ดแทรกให้คุณผู้ชมได้รับฟังเรื่อยๆ ไม้เมล็ดคือไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสี ต้นแม่ของบอนสีนะคะ เริ่มต้นเราต้องมีอายุประมาณหกเดือนขึ้นไป เมื่อไม้โตเต็มที่เขาก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ระยะเวลาในการพร้อมผสมของดอกแต่ละดอกก็จะอยู่ที่หนึ่งเดือนหรือสี่สิบห้าวัน พอดอกเริ่มบานทำการผสมระยะเวลาที่ดอกติดก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าผสมแล้วดอกไม่ติดเขาก็จะทิ้งดอกนั้นไปนะคะ พอฝักนั้นติดเมล็ดแล้วนะคะ ระยะเวลาในการอุ้มฝักของบอนสีแต่ละต้นก็จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเช่นกัน หลังจากนั้นพอฝักเริ่มแตกเราก็เก็บเมล็ดมามาล้างทำความสะอาด เพาะลงในกระถางหรือว่าวัสดุเพาะปลูกที่เราจัดเตรียมไว้ ระยะเวลาในการแตกหรืองอกเมล็ดก็จะอยู่ที่ราวๆหนึ่งเดือนขึ้นไป หลังจากที่เราได้ต้นกล้าเมล็ดของบอนสีแล้วนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ สามถึงสี่ ใบเนาะ เราก็จะทำการย้ายมาลงที่กระถางสี่นิ้ว เท่าที่เห็นนี้ก็คือว่าอายุก็อยู่เฉลี่ยโดยที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะได้บอนสี ไซส์ประมาณนี้แบบนี้เลย ระยะเวลาที่เราทำบอนสีแต่ละชนิดแต่ละต้นนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาโดยเฉลี่ย อาจจะประมาณได้ไม่เท่ากัน กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสองจ้า ค่ะ นี่เขาก็จะเป็นใบพัด สวยๆแปลกๆแบบนี้เนาะ เลือกที่คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสามจ้า หมายเลขที่สี่สิบสี่จ้า เราถ่ายทำคลิปนี้ก็คืออากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ ภาคอีสานอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศา เนาะก็ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ หมายเลขที่สี่สิบห้าจ้า นี่เลย หมายเลขที่สี่สิบหกค่ะ หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบแปดจ้ะ ใบกลมๆสีสว่างสบายตาแบบนี้ นะคะ เลือกที่คุณลูกค้าชื่นชอบ ชอบหมายเลขไหนกระถางไหน รีบโทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้า เนื่องจากว่าลูกไม้จะเป็นไม้ที่หน้าไม่ซ้ำกันนะคะ ในแต่ละกระถางอาจจะมีใกล้เคียงเนาะ เนื่องจากว่าเป็นพ่อแม่เดียวกันนะคะ แต่ถ้าจะให้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็อาจจะทำได้ยาก ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบแปดจ้า หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้า หมายเลขที่ห้าสิบจ้า ความด่างความป้ายความเปิดพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ พ่อค้าคัดหน้าไม้มาให้ รุ่นนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลย แม่ค้ายังไม่ได้เดินเลือกหน้าไม้ตู้นี้เลยนะคะ หมายเลขที่ห้าสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบสองจ้า หมายเลขที่ห้าสิบสามจ้า ชุดนี้เป็นไม้เปิดตู้นะคะ เป็นชุดใหม่เนาะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชม เลือกซื้อเลือกไปสะสมกันได้นะคะ ให้ไปเพียงกระถางละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ลูกไม้หมายเลขที่ห้าสิบสามจ้า หมายเลขที่ห้าสิบสี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้า คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งคุณลูกค้าเก่าแล้วก็คุณลูกค้าใหม่เนาะ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ลูกไม้ที่เห็นอยู่เป็นลูกไม้ที่เราได้ทำการผสมแล้วก็เพาะนำออกมาจำหน่ายเอง หมายเลขที่ห้าสิบหกจ้า ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเจ็ดจ้ะ หมายเลขที่ห้าสิบแปดค่ะ หมายเลขที่ห้าสิบเก้าจ้า หน้าไม้แบบนี้เลย เฉดสีแบบนี้ ทรงใบแบบนี้ เลือกเอาที่ชื่นชอบนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ชอบแบบไหน หมายเลขไหน ก็จดหมายเลขเอาไว้ ก็โทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้า คลิปนี้แม่ค้าขออนุญาตจัดส่งให้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ พี่ปนหยุดนะคะ ปนในหลายๆพื้นที่ก็จะหยุดทำการ หมายเลขที่หกสิบจ้า หน้าไม้แบบนี้เลยนะคะ ความด่างความป้ายความเปิด พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ อัญญาบอนสีมีหน้าร้านติดถนนมะลิวันนะคะ อาจจะมีเสียงดังแทรกซ้อนมาบ้างเป็นระยะ ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกไม้ให้ไปเพียง สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย บาท หมายเลขที่หกสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเอ็ดจ้า หมายเลขที่หกสิบสองจ้า คุณลูกค้าก็จะชื่นชอบหน้าไม้ไม่เหมือนกันนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่หกสิบสองจ้า กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสามจ้า คุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบเฉดสีที่แตกต่างกันไปนะคะ เราพยายามคัดหน้าไม้มาหลายๆเฉดสี นะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการคัดเลือกให้กับคุณลูกค้า หมายเลขที่หกสิบสี่จ้า หมายเลขที่หกสิบห้าค่ะ หมายเลขที่หกสิบหกจ้า หมายเลขที่หกสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่หกสิบแปดจ้า รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ มาดูกันที่หมายเลขที่หกสิบเก้าค่ะ หมายเลขที่เจ็ดสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าขอปิดท้ายกันที่กระถางที่เจ็ดสิบสองนะคะ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ระยะเวลาในการขนส่งพื้นที่โซนภาคอีสาน รอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน โซนต่างพื้นที่นะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ รบกวนคุณลูกค้ารอต้นไม้ สองถึงสาม วัน อัญญาบอนสีจัดส่งแบบครอบแก้ว แพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งผ่านพี่ปอนอไทย อี พี นี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้า